เฮ้อ
นี่
ได้เขียด
ขุดเขียดบ่ได้ขุดกระปู
เด้เด้ เขียดเขียด นี่ ได้อีกแล้วพี่น้อง ตัวที่สอง เบิ่งนะพี่น้องมักสมอ โคตรหลายเลยมันตกนี่ต้นมัน
ไปได้สิอยู่ในกองมักชมาอยู่นี่บ่
มันรถผาดเนาะ ผาดแล้วก็มีความสมน้อยหนึ่งบ่หลาย
ลูกขึ้นทางใด
มาพี่น้องกราบสุขสบายดีกำลังสิไปตอนนี้กำลังสิไปขุด
นี่บ่
เขียดเนาะพี่น้องเนาะขุดเขียดหรือว่าขุดกระปูเนี่ย
บ่บ่เอาแนวมาห้องเนาะเฮ้ยหนัง
ขุดเขียดหรือว่าขุดกระปูเนี่ยขุดหนูนำ คันมีหนู เจ้าสินั่งน้ำแม่หรือนั่งน้ำพ่อลูกฮะ บ่ แม่
ได้แล้ว
อ่ะนั่งน้ำแม่ นี่เคาะฉบับหนึ่ง <laughs> มันเคาะเองมัน ปะ บ่เห็นดอก ถ้าเห็น เอฟ ซี เขาก็เบิ่งแหละ
อืม
เนาะพี่น้อง โอ้บ่ถ่าขายประตูก่อนจักดี
อ่าว่ามันมูขึ้นแล้วเนาะ
<coughs> เขาบอกขายประตูตัวนี้ไปอัดประตูตัวนั้น เจ้าจะมาห้องนะไปครับ
หายหัวเจ้า อัดไปดู
อัดเลยเนาะ อืม อัดประตูก็ได้พี่น้อง ไปไปพอกันอยู่บอลพูดไปเลย Let's go
เออ
เบิ่งนะพี่น้องมักสมอ โคตรหลายเลยมันตกนี่ต้นมัน
ไปได้สิอยู่ในกองมักชมาอยู่นี่บ่
มันรถผาดเนาะ ผาดแล้วก็มีความสมน้อยหนึ่งบ่หลาย
บ่ได้หอดสิได้นะ
เกิบกูบ่ได้ใส่มาให้ลูกเนาะ
ยามันแหละ
กินดีอายลูก แต่อย่าให้มันเข้าคอเด้อ
เฮาไปสิอุ้มลูกลง
เขาสิดราม่าข่อย มา ตุ้ม มาลงมาแม่
เห็นจะรอเห็นผัวจะรอกับคุดไอ้ผัว
อืมขุดแล้วมันยังบ่ตายเนาะ
เอามือขวด
จะยิงตัวน้อยของพ่อ
ลูกปะ
ง่างนะแม่ผู้เด้อไป
หมอเพิ่นมาปุเล่
ไปผู้ ไป มา
หันด้วยจะรอฮะ
มาแม่พ่อ ลืมใส่เกิบให้ลูก เดี๋ยว เอิ้นเลยนะ เอิ้นเลยนะแม่แม่ ตอนนี้ให้ชาวบ้านขุดหูจิหล่อที่จิหล่ออ่องเนาะขุดเอาเขียดเด้อพี่น้อง
บ่เห็นเฮ้ยเอ้ย
หืม เบิ่งบ่ เห็นเห็นนี่มาน้อยนี่
จึกว่าหูจะรอดีบ่จัก คือเห็นจงปงอยู่
อย่าลงมากระยาลูก อยู่ในรถนั่นแหละ
เพียงแต่จักจะไปพูดเพียงหลอนแหละ
หลอนบ่ หลอนก็ต่อเขาเฮ้ย อันนี้ไม่ทางหลังมันไงนี่
ในนาอันนี้บ่มีจะ บ่มีหูจะละห่างนะ บ่มีเขียดว่าง่ายๆซะ
อืม ต่อเขาแน่ๆรถ
ซ้อนมันสิแหนนมันหลอนแหละ
แน่น
คือจ้ะ
ใส่มันถือเบื้องไหม อีหล่านี่ก็โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เดี๋ยวค่อยตอกให้มา
ตกให้กับบ่แน่น มันอยากหลอนล่ะ
อ่ะ
ต้องไปไป ไปให้หน้าคุณคุณนะ
ให้หน้าไผ
ให้หน้าเจ้า
ปะปะ
คือทำใช่ละ
ตัวอย่างไปรถเดี๋ยวค่อยเอาอีหล่าไป
เคยยังแม่
อย่าลงนาไปเขาอยู่ในรถนี่แหละ
บ่มี
นะอย่าลงอย่าลง ปะปะปะ ปะพีเด้อ สะพอนว่าสะพอนได้เขียดตัวหนึ่ง ปะ
นี่นะ ฮะ
ที่ใด จับขามันเบิ่ง
ฮะ
นี่เป็นขุดเอาใน
นี่คือจะละห้า
หุ่นที่เราห้าง
น้องโมจิคุดอีกแค่หูนี่คือเห็นอยู่ เฮ้ยลูกไห้เด้อ มีบ่หูนี่มีบ่หูนี่
จะเราเขาจังไปเอามัน คือยังมีขี่จีรออยู่
จักว่ามันเป็นหูจะปองอยู่เพิ่น
เด้เด้ เขียดเขียด นี่ ได้อีกแล้วพี่น้อง ตัวที่สอง โดดมาใส่ฉิดเลยเนาะ
สิหมดตัวเดียวนี่แหละ
เออ
ปะหามันก็เพิ่นหูจะละหะ
ไป ขุดขึ้นหน้าบ่แม็กเลยเนาะสะพอนนี่ว้าย ฮะเพิ่นว่าเห็นนี่แหละช่องฮะออกแล้วออกแล้ว เฮ้อ
นี่
ได้เครียด
ขุดเขียดบ่ได้ขุดกระปู
ได้ได้เครียดอีกเลยได้สักโตเลย
สามละ
เอา
ตามหูนี่
ถ้าเบิ่งมันโดดออกมาเครียด ถ้าเบิ่งเครียดโดดออกมาเด้อพี่น้อง
โดนออกกับคันถือตัวใหญ่ก็ไล่จนอยากตาย คือลามขึ้นมานี่เนาะ สิมีอยู่บ่ล่ะ
หูแพรวมัน พี่ หูแพรวมันเด้
บ่มีหุ่น เอามันมันดูพอ
บ่มีเด้อหูนี่
มันอีดู ไปในสามตัว มันดูอีก ป้าหูนี่จมูกกบ
เด้เด้ หูนี่เฮ้ย
ไปเอาลูกมึงดูฮะ
หูยัง เอออย่ามันหูยังอันนี่
มันห่องอ้าย จักหูกระปูเฮ้ย หูกระปูฮะ ถึงแล้วได้เฮ้ย
กระปูบ่
เออ ปูได้
อืม ใช่
เอ๊ะของอีไพนะ
ป่าหาถึงยัง
เอาผงครับ
โอ้ ได้เห็นเห็นโตมันเลยหักมันหลึก
เอ๊ะ
มันได้เหลื่อมๆมันเลย
มึง เอามันมาได้ยันว่าไปโคมมัน
บ่มันลิ้นอยู่นะมันลิ้นอยู่ในหนองน้ำ เห็นแล้วบ่ โตมันเหลื่อมๆ
เอาได้กระปูก็ได้
นี่
หอกเชียมนี่แหละบ่ได้ดังใจ ปึ๊
ก้อนแล้วบ่ ตัวน้อยๆหนึ่งบ่
บอกว่าปึ๊คิดว่ามันสิมีกบ
นี่
ฉันเพ้อไปขุด
กระปูพี่น้อง
มึงให้จะลองหา
เพิ่นเจ็บดิสะพออะไรเครียดแล้วเฮ้ย พี่พี่พี่เห็นแล้ว พอเห็นมันดองเขานี่แหละ ใช่
เด้
พอได้เขียดไปสี่โตแล้วพี่น้อง เฮ้ยว้าวอีหลีเฮ้ย
ฮะ
แกงสลักดังโคมไม่ค่อยกินเลยเด้อ
อยู่ในทางตรง ก็ปากเดียวเชยเลยล่ะ
เออ เฮาขี่รถสามล้อน้อยมาเด้อพี่น้องเอ้ยมานี่
หามันก็คันกระหูมันแค่คันนา หูนี่นี่นี่
ใส่
สองหูนี่
เออเออหูนี่เกลี้ยงปล่อยอยู่เฮ้ย
หูจะละหาทีนี้นี่ จะท้องนี่ชีตัวใหญ่
เออว้าสองหูสองหู สองหูนี่ จะบ่ปอนมือเขาเด้อลูกขาดเด้อ
เฮ้ยลูกนี่เขาไปเป็น
เข้าเข้าเข้าอย่าไปใกล้เลย มีแต่เบิ่งมันปอนมือ
ห้ามได้จะละนายนี่
ฮะหูนี่เด้พี่พี่หูข้างนี่เด้
หูข้างนี้บ่มี
มีพี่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 ดอนนี่ นั่นดิ บ่มีเนาะสุดเลย
ลีกลูกลีกแม่คุณหูนี่นี่เอาลีกนะเฮ้ย
อันผู้อยากเบิ่งก็เบิ่งอ้าวไปเบิ่งแล้วพุ่น
อย่าให้มันเปาะลงเด้อคุกก่อน กระปูนี่หัวมันได้เด้อ
อย่าปอนลงได้ลูกมีแต่ปล่อยไปอยากไปวะ เออมันจะปล่อย
อย่าได้ลูก คุขุดมาคนไล่เมื่อยตายแต่สิไปปล่อย กูสิตีหัวเจ้าเท่านั้นละ
อืม ถือเองมันวะ ลูกอยากถือคู่ให้
อะโกยอันนี้ฮะ โมเมนต์เครียดอันนี้
ยัง
เด้
จิรออีหลีบ่
ออกมา
จิรอ หูนี่เด้อ
แม่แพ้
หูแพ้
มันอันนี้
ไป
มามา มามาแม่สิถือนี่
ป้าป้าไปขึ้นรถเจ้ากะ ไปขึ้นรถผม สิทันหรือบ่สิทันหรือบ่ สิทันหรือบ่ ทันตัวนี้ทันบ่ ทันบ่ ทันอยู่บ่ ทันบ่ไม่ใช่ ผู้ที่แกงพี่น้องเอ้ย
นี่เป็นเขียดหน้าอะไรนี่
เขียดผู้ที่แกง ลูกกับไม้กำลังใจจ้ะจะโดดได้ลูกเอ้ย
แม่ถือว่าลูกบางแงนี่เจ็บเล็บมา
นี่แต่มันบกกกเนาะ
เฮ้ย
หืม
มึงความได้เด้อ บ่จะแตกหมดได้เด้อ
ตัวนี้หู
จะรอจักกระปูจักอันเขียดตัวนี้
ใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ
ปึ๊
หมดอันนี้
หมดปะลกปะ
หมดพี่น้องเอ้ยอันนี้ ปุ๊แม่จะไล่เขียดแล้วผม อีหลาใบเข่า เอาลงลงลง แล่นให้แม่จะพูดแล่นแล่นแล่นพู
ชัดเจนได้ เต้นก็ยายก็ยายออกรถได้เฮ้ย
อืม ในในในหูนี่ก็จักว่าสิมีเนาะ
งูเส รักละ
ว่ามีแต่หมด คิดว่าถอดขึ้นมาสิมีเขียด
ตอนนี้ฉันจะเอาลูกก่อน เรียนลูกตกลงมาห่านห่านห่านเห็นบอก
ตีลังกาสิบรอบ
เห็นบอก นะ
เออเออเออ
อย่าพามันขึ้นคันนี่ได้
ขุดให้จะขุดเบิ่งตัวนี้ก่อน สิได้จิโร่หรือสิได้เขียด นางหันแล้วหยุด หยุดอยู่หัน
มีแต่หมดเลย
หมดแล้วก็ยา ไปไป ไปลูกไป ไป
หูจะรอห่าง เฮ้ยนี่นี่หูจะรอห่าง
ไปไป
จะเลือกพุดหรอก พุดหูได้
นี่เจ้ามายืนเบิ่งนี่เออ เออ พอจะเตรียมลายเขียนนะแม่เจ้านี่ เจ้าจะป้อนมือไปหันเด้ออย่าอย่าเข้าใกล้ไรลูก มาพี่มาพี่ มีลูกนี่คือแม่นมันยากแท้ ไปลงนี่อีกสิบ ตะพิกเอง
จะรอดีด้วย จะรอดี
จะรอดีบ่ เอาบ่
ลีอีละนี่บัง คอยขุดหูนี่หูนี่รับรองว่ามีอยู่แล้ว รับรองร้อยเปอร์เซ็นต์โหลดเตรียมไรโหลดตัวใหญ่
ลุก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 
ที่ท่านหรือเปล่าหลัง
มานำลูกสาวนี่ จากแมนมัน
ได้ไปแล้วไปแล้วคุบนะแม่
คุบแม่คุบแม่อยู่เว้ย
นี่
จะกินแกงเขียดหรือปิ้งเขียดแล้วแมลงนี่
ก็นี่จะชิมีหรือเปล่าแหละ
ตัวนี้นี่สิมีอยู่บ่นี่
จัก
หูมันคือตรงดิ่งลงไปเรื่อยๆเลย นี่หูนี่ก็
บ่มี
หูจิหลอกคือจิหลอตายจิหลอออกแล้วพี่น้อง จิหลอมันตายแล้วมันออกเนาะ มันออกแต่หูแล้วมันตายเลย เลยเขียดเข้าไปอยู่แทนนะพี่น้อง แม่แม่คอยทอกเด้อมันวะ
อย่าได้ไปเขา น
เขียดี่ ได้อีกแล้วพี่น้อง
คิดดูแห้งอันนี้น้องเฮยลูกเฮา
นี่
ลีกบานนี้แม่สิคุณหูนี่ เออเฮ้ยเช็ดว่านให้ลูกแน่
เริ่มไหลแล้วบ่เริ่มขี้ดื้อเลยเริ่มไหลแล้วเนาะวัดกันเนาะ
เฮ้ย
อืม อืม
หูอันนี้จังว่าลงมา
นี่จังว่าลงสื่อเนาะ เขียนลงไปมันจะขึ้นมาได้บ่เนาะ ไม่ย่างเดียวนี่ฮะ บลินของพ่อได้ลูก โอ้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 ย นี่เบิ่งแม่เจ้าคุดดิ อ่าเห็นแล้วบ่ แม่เจ้าคุดไปซักนี่ฮะ เฮ้ย มันจะเป็นยัง
ชมเจ้ากับลูกหันลีกโลด
ลีกเห็นยัง
ให้มันลิน ชุด
หูหูหูช่องหู
เออ
ย่างมาลูก
ลงละลูกลงละ ลงละอีละ
เริ่ม เริ่มแอบพอแอบแม่เลยได้ ต่อเพื่อง
อ่ะมูมี่หูนี่
หูนะ
หูนี่กะนี่คันลงไปอันอยู่ว่าสิเลยอย่าขุดลิ้นกะยา มูมี่ มีถึงเปลือกโลดมีจะลอค่ะมี
มีหยังคันมีหยัง มีจิรอ จิรอหลอกวะ มันหลอกเนาะ
นี่คันมีก็มีหูนี่ มีเขียดจะเตรียมไหลโลดมันหกจับ บ่มีเฮ้ย
อันนั้นเด้ยังขุดบ่สุดซ้ำ ฮะ
ขุดกะจะหล่อค่อย ที่การขุดมันเลิก ฮะ
แง่ก็แงะแงะแงะอยู่ลูกอะแงะแงะแงะมาหาเลิกลงเรื่อยๆบ่
เช้าแม่คันเครียดอยู่มันบ่ได้รักปานนี้ ฮะ ขุดขุด ฮะขุดหอนให้นั่นแหละก็มึงอะไรเฮ้ย
เออ ไว้ ลูกก็ชอยเลย เอามาให้พอบ่ นี่พอสิดึกให้เบิ่งเด้อ ไป ไป ไป
อีปี้อีเขียดบอกเลย
เดี๋ยวหยุดก่อนเนาะ ลูกบ่ไหวลูกให้ลูกแอบพี่น้องเอ้ยลูกงอแง
ไป
ไป คือไปเสียผักอีสมบ่แหละแกงให้
เดี๋ยวเมื่อเสียให้ผม ง่วมเลย
เอา เห็นเพืองหล่นอยู่กลางทางเนาะเพิ่นก็เลยสิเก็บขึ้นให้มันนุ่ม มันสินุ่มบ่มีแต่มันสิทางเพิ่นนั่นแหละทางดากเพิ่นนั่นแหละเนาะ
มันบ่หนุ เอ้ย มันกระทักกระทืนแล้วมันบ่หนุ่มเลย
เอาขึ้นให้เต็มเลยเป็นหยัง
ขึ้นเต็มเอาลงเกิบก่อน
นี่อีนางขี้ดื้อ
โมเมนต์เพื่อนเขาหมีบ้าน
เออเพื่องหล่นแต่รถเขาแหละ
เพื่อนมันจะลดหมี
เอานุ่มแล้วบ่มันนี่
พอแล้ว
พ่อก็ขึ้น
มีคนแชทมาอีกเนาะลูก จัดการพอเจ้านะ ไป
ไปคือจะบ่เห็นน้องเนาะอีปีอีปี
ปูนี่อีปีอีปีอีปีเจ็บเจ็บลา
ไป